<sighs> ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วพี่น้องเนาะ มื้อนี้รู้สึกว่าเริ่มอยากเบิดแฮง ย่างขาบ่อยากไปนำแล้ว ตอนนี้เป็นเวลา 11 โมงสิครึ่งเลยแหละเนาะ ขึ้นแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็สิขนข้าวต่อเลยแหละ สบายดีเด้อเนาะ สบายดีเบิดสู่คู่สู่คน สบายดีตอนสวย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อทุกคนเนาะ เดี๋ยวเฮาสิพาไปขนข้าว เพราะว่ามื้อนี้นะเอารถไถลงมาแต่เช้า เบิ่งแหน่ ข้าวมันบ่แห้งเนาะ ก็มีแต่ตากหัวจุกหัวแบบนี้ ลำบ่าวเป็นคนมัด แล้วก็ลุงหลับ แดดก็บดๆ แดดๆ ลุงคันนี้เสีย คือบ่ขับ จะแม่นฟ้าวอีหลีเนาะ มื้อนี้ทั้งเกี่ยวทั้งมัดทั้งขน
อ้าว คนพี่น้อง คนมาทำของตะวันอีกแล้วมื้ออื่น
ให้มันฮำซะ สิได้ขายเบิดเลยตุ ฮำมื้ออื่นนี่นะ เพราะว่าส่วนที่กินก็คิดว่าคือสิพอกินเลยแหละ นี่ อันนี้คือทีมมัดเนาะมื้อนี้ แบ่งเป็นสองทีมเลยแหละ แล้วก็คนก็ยังเซาเมื่อยอยู่ซุมเกี่ยวกันเนาะ อ้วน ขนซอยหน่อยติ เฮือนรถบักสูงๆ บอกเลยว่าผู้ใดขึ้นไปเลียงข้าวอยู่เทิงน่ะ คนนั้นเมื่อยกว่าหมู่เนาะ คืออย่างสวรรค์เลียงมื้อวานนี่น่ะ คือมันเงยบ่ทันแล้วมันก็เจ็บแอวพร้อม มันก็บลึมบลึมบลึม เลียงแล้วก็ต้องไว้หน้าหลังโงยอีก โอ้ ทุกคน ปวดแอว ผู้ใดสูงนี่นะบ่ขึ้นก็ได้เฮือนรถไถเนาะ เห็นว่าเลียงอยู่เทิงบ่ได้สบายแล้วก็บ่ได้ม่วนพร้อม เรื่องเฮ็ดนานี่ก็คือใส่เหื่อใส่แฮงแล้วก็ใส่ความอดทนเนาะ มันก็มีทั้งม่วนแล้วก็มีทั้งเมื่อยพี่น้อง เห็นคนหลายๆเนี่ยก็มีม่วนแหน่เมื่อยแหน่หั้นแหละเนาะ เพราะว่ามันเฮ็ดเวียก คันสิให้ม่วนตลอดก็คือสิบ่แม่นเนาะ ปะ ตั้งหัวจุกไว้แบบนี้ก็คือแห้งไว เพราะว่าหมากมันสิได้ปิ้นขึ้นเทิงเด้พี่น้องเนาะ ตากข้าว ฝนตกฮำก็จังซี่แหละ คันเป็นไปได้ก็บ่อยากให้ฮำของไผดอกเนาะ แต่ว่าฝนเฮาแบบ คือมันสิมาแล้วมันก็มาหั้นนะ สิตกแล้วก็มืดครึ้มมาแล้วก็เอิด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 มาโลด เฮือนรถอันนี้นะใหญ่แฮง เดี๋ยวสิพามาเบิ่งพี่น้อง มื้อนี้นะลุงเลินเพิ่นก็ลักเกี่ยวข้าวสองเฒ่าเพิ่นเด้เนาะ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งว่าข้าวลุงมันสุกส่ำใดเนาะนี่ หมากนี่มันบ่ทันได้อิ่มปานใดดอก แต่ว่าส่วนที่เกี่ยวนี่ก็คือสิอิ่มกว่าซุมนี้เนาะ เพราะว่าก้ามันมีก้าสองแบบ ป๊าดโถ เบิ่งแหน่ พากันลักเกี่ยวข้าวสองเฒ่ามื้อนี้ เกี่ยวบ่บอกบ่กล่าว มื้อเช้าสาววันได้ยินเพิ่นตัดอยู่ แต่คิดว่าเพิ่นตัดหญ้าเนาะ ป๊าดโถ ได้สอง สี่ ห้า หกไฮ่แล้วเด้อพี่น้อง ธรรมดาเด้อ ป๊าดโถ พากันลักเกี่ยวข้าวสองเฒ่าพู้นดา ลุงเลินน่ะเป็นผู้ตัดอยู่ฝั่งนั้นพี่น้อง โอ้ย มื้อนี้เพิ่นแยกโตออกมาเกี่ยวของเพิ่นเนาะ ป้าเป็นผู้เกี่ยวอยู่ฝั่งนี้ ป๊าด ป้า ข้าวเจ้าคือฮวงใหญ่แท้ โอ้ ลุงนี่เกี่ยวบ่บอกบ่กล่าวแท้เฮ้ย ป๊าด แถวนี้ก็มันก็อิ่มเบิดเลยเด้ ใบมันน่ะเนาะ มันก็อิ่มเบิดแล้วอะ แต่ว่าทางเทิงน่ะยังเขียวอยู่ ก็เลยพากันลงมือสองเฒ่า เบิ่งในฮวงข้าวแล้วนะ ก็ฮวงใหญ่ฮวงงามอยู่เด้ล่ะพี่น้อง ได้ห้าหกไฮ่เลย สิเหมาเลยบ่นี่ สิพากินข้าวเที่ยงอยู่บ่ลุง เลิกแล้วว่าซั่น
ขึ้นพี่น้อง ขึ้นไป เที่ยงแล้ว มากินข้าวกินน้ำพักผ่อนก่อน ลองเบิ่งมื้อนี้ ทดลอง ทดลอง
ลองเบิ่งว่าซั่น ลองเครื่องจักรนะ เพราะว่าแต่ละปีนะลาวสิเกี่ยวเอา ปีนี้สิเป็นปีทำอิดที่ลองใส่เครื่องมา เป็นแนวใดล่ะลุง โอเคอยู่ <laughs> หมุนอุ้ยปุ้ยว่าซั่น มันก็ซ่อยเยอะแฮงไปนำหลายอยู่เนาะ ป๊าดโถ มื้อนี้สิได้อยู่จัก 10 ไฮ่ว่าซั่น
สาม สี่ ห้า นี่ล่ะ หก เจ็ด แปด อยู่เทิงพู้นแหละ เป็นตะกร้าพู้นแล้ว
ป๊าด แสดงว่าได้ละ 8 ไฮ่ ป๊าดโถ ไวขนาด มื้อนี้ลาวสิเอาให้มันสุดแถวเลย ไวคือกันเด้นี่ ย่านเขาแล้วปลาบ่นี่นะ จังว่าแยกโตมาเกี่ยวของเจ้าของไวขนาด เฮาก็ลงของเฮามื้ออื่นคือกัน ก็ของเขาเจ้า ของเขาบ่กี้น่ะ บ่มีบ่อนผูกงัวเนาะ
พอได้
ยามนี่นะพี่น้อง มันเป็นยามเฮ็ดเวียก หญ้าตามไฮ่นาเฮือนี่มันก็สิมีอยู่ แต่ว่ามันเป็นหญ้าที่แบบบ่ค่อยอยากป่งแหละเนาะ มันเบิดหน้าฝน แล้วบัดที่นี่นะ หญ้าตามคันนานี่มันมี ผู้ใดก็อยากเกี่ยว อยากมีบ่อนผูกงัว คือของสวรรค์น่ะเกี่ยวแล้วก็เอางัวลงมาผูกใส่เนาะ ให้มันกินหญ้าตามคันแทนาหั้นนะพี่น้อง
ก็สิบ่ได้ไปเลี้ยงงัวเลย สำบาย
ปาโถ มื้อแลงสิมาเอาให้มันสุดแถวนี้ว่าซั่น ลุงเลินเฮ็ดแล้วพี่น้อง แล้วเป็นแนวใด ใส่คักอยู่บ่เครื่องน่ะ โอเคอยู่
โอเคอยู่ บ่ปานใดแหละ ที่เห็นอยู่พี่น้องเอ้ย
ปาด
แถวคันนี่ก็คือเป็นงานง่ายอยู่ แถวตัวไฮ่นานี่มัน พอมัน
ตัดเอาเฟืองบ่ล่ะ
ตกร่อง
เนาะ เบิ่งแน่ กะบัดมัดกะผู้หนึ่งกะฮุบ ผู้หนึ่งกะมัด มันจังสิมัดง่ายเด้เนาะ มื้อนี้มันตกตามร่องต่อเฟือง
คันมันคันน่ะกะธรรมดาอยู่
ตามคันนี่มันแคมคันแล้วก็คือสามารถกวดไปไว้ข้างคันเลยเนาะ
คันมันมัดยากก็สิตัดสองขอบแล้วก็ปาให้เมียเกี่ยวทั้งกลาง
โอ้ อยู่ขอกมันสิตัดง่าย แต่แถวกลางมันอยากลงร่องมันเนาะ
ตกร่องของเฟือง
โอ้ มันก็เยอะแฮงเฮาไปอีกเด้ ได้หลายไฮ่แล้ว ป้าก็เกี่ยวไปนำ ผัวก็เป็นผู้ตัด โอ้ สุดยอด
แล้วไว
แล้วไว
อยู่ มื้อนี้แปดไฮ่แล้ว
เออ <laughs> ห้วย แปดไฮ่เฮ้ยป้า มื้อเดียวนะสิบ่ไวจังใด
มื้อแลงอีกเด้ บ่ทันได้รับ
มื้อแลง มื้อแลงก็เอาอีกแปด พอดีเป็น 16 แล้วมื้อนี้ มื้อแลงอาจสิได้ 20 ก็ได้
เนาะ มันเรื่องอะไรมันก็ค่อยเป็นค่อยไป
มันอากาศ
บ่ทันได้เคยตัดจักเทื่อเด้
เฮาคิดว่าเจ้าตัดหญ้ามื้อเช้านี่หั่น
ตัดเข้า
เอา บ่แล้วอีแม่ว่า โห ลุงเลินลาวเกี่ยวข้าวแล้วเด้อว่าซั่น ลงมือเบิดแล้ว แต่กี้ก็ว่าสิลงมื้อนี้แหละ พัดว่าอันไปเกี่ยวนำเขาสะวอนให้มันเบิดข้าวสุกซะก่อน
มื้อเขาแล้วบ่
ว่าอยากให้แล้วมื้อแลง มื้อแลงคันมันแล้วค่ำก็อยากให้มันแล้วเลยหั่นแหละ เพราะมันก็เลียนไฮ่ลงมาหั่นเนาะ
หลายคนก็ไวอยู่แล้ว
กำลังสิฮอดกกอัน
เพราะว่ากกคนก็คน
มื้อแลงน่ะสุดอยู่ดอก
มัดนำแล้วเด้ มันก็สิบ่เฮิง
แม่น มัดนำแล้วก็คนนำแหละ
บาดนี้มันยังเหลือบ่หลาย ตอนแลงก็สิได้เกี่ยว ลงเกี่ยวไว้เอง
แม่น ก็สิลงเกี่ยวนำกันเบิด
คนละสองรอบคน
ก็สิเยอะไปอีกเนาะ เบิ่งข้าวลุงพี่น้อง
ขายข้าวแล้ว อย่าขายข้าวเขาดิ
เอาข้าวจะเบิดแล้วบ่ เหลืองทั่วทุ่งแล้วเนาะนี่ ทางนี้ พอดีเกี่ยวม่วน หลังจากแล้วตัวนี้ฮื้อแล้วก็สิได้โง่มาใส่ตัวเขียวๆ เนาะ ทางฟ้าปลอดโปร่ง ลงใส่นาทางนั้นสุกแล้วติ
ມັນກໍເຫຼືອງຊັ້ນ.
ປາດ ບ່ອນເພິ່ນໄປເຮັດນາເຊົ້າ.
ປາໄວ້ກ່ອນ.
ປາໄວ້ກ່ຽວຊະເມື່ອກີ້.
ອໍ ໄດ້ເລື່ອງ ໄດ້ເລື່ອງ.
ໃກ້
ໂອເຄ ໂອເຄ ລຸງ ບ່ອນມັນໄກເຈົ້າກໍໄປກ່ຽວກ່ອນຈັ່ງຊີ້ເລີຍເນາະ. ໂອ້ຍ ຊິບໍ່ໄດ້ທ່ຽວໄກນຳເຮີ້ຍ.
ຕັດຢູ່ປະມານ 2 ມື້.
ຕັດນີ້ມັນໄວແຮງເນາະ.
ໄວ ສ່ຳຄົນຫ້າຄົນ
ຕໍ່ເຄື່ອງໜຶ່ງນະເນາະ ມັນແຕ້ນ ແຕ້ນ ແຕ້ນໄປ.
ອັນນີ້ມັນຕໍ່ເຟືອງຫ່າງຊື່ໆນີ້ນະ.
ແມ່ນຢູ່ ຄືເຂົາໄປແຫຼະມື້ນະ ໂອ້ ກໍໄດ້ເລື່ອງຢູ່ເດ້ ເຂົາເຈົ້າຕັດນະເນາະ ເຂົາຊຽນແລ້ວ.
ອັນນີ້ມັນຫ່າງ
ຫ່າງໜ້ອຍແລ້ວມັນ
ມັນກໍບໍ່ຢາກ
ມັນແຕກເວລາເຮົາປົກ
ດີຢູ່ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ນະບັນຍາກາດດີເນາະ ຍັງມີລົມມາວອຍໆ. ໂອ້ ຄັນເຮັດວຽກແລ້ວບັນຍາກາດເປັນແບບນີ້ກໍດີນະ ມັນໄດ້ເຊົາເອົາແຮງນຳ. <laughs> ນີ້ສອງເຖົ້າເວົ້າແລ້ວ.
ເຈົ້າຊິລົງມື້ອື່ນໃຊ່ໄໝ?
ແມ່ນ ຊິລົງມື້ອື່ນ. ຢູ່ຕາກ້າບໍ່ລົງແນວໃດ ມັນໄປ 82 ທິດປ້າເອີຍ. ຄືຊິຫຍຸງຊ້າງຈົນເພນພຸ້ນແຫຼະ ນາສີ່ໄຮ່ນະ. ເອີ ມັນໄປເບິດ ບັດນີ້ແຕ່ລະກໍ ອາກູຍ ກໍຈຳເຫງົາຢ່າງດຽວ.
ຊິບໍ່ສຸກນຳ ຢູ່ນຳກັນ
ຢູ່ໃນຂ້າງເຈົ້ານະ
ງຽບແລ້ວ.
ບໍ່ຢາກສຸກໃດ ບໍ່ຢາກອີ່ມໄດ໋ຫະ. ເອົາ ເພາະວ່າບໍ່ຢາກອີ່ມກໍຕັດວ່າ
ເຂົາອັນ
ຢ້ານເຂົາຢາກປູກອີ່ຫຍັງ ເຂົາວ່າ ເຂົາໄຖ ເຂົາຢາກໄຖເຂົາ
ບໍ່ມີກະກ້າໃນຜັກໃນຫຍ້າໄວ້ຫຼາຍແລ້ວ ຍັງບໍ່ທັນມີ.
ເພິ່ນບອກອີ່ພໍ່ໃຫ້ໄຖໃຫ້ມື້ແລງນີ້ເດ້ ໄຖໃຫ້ແບບບໍ່ຕັດຕໍ່ເຟືອງວ່າຊັ້ນ ມັນຊິໄປໄຖໄດ້?
ໄຖບໍ່ໄດ້ດອກ.
ຄັນລົດໄຖໃຫຍ່ກໍວ່າຢູ່
ໄຖນ້ອຍແລ້ວນີ້ມັນຄາ
ມັນເລ່ນເຕັ້ນເລ່ນເຕັ້ນແລ້ວເນາະ ມັນບໍ່ໄປເດ້.
ຄາ
ໃບພານມັນກິ້ງໄປເທິງ.
ຈັ່ງວ່າຈັກຊິສູດໄດ້ແຫຼະ ເພາະວ່າອັນ ອີ່ແມ່ລະວ່າໃຫ້ຕັດຕໍ່ເຟືອງອອກສາກ່ອນ ແລ້ວວ່າໄຖໂລດ ບໍ່ຕ້ອງອັນນັ້ນ ໃສ່ແລ້ວກໍຄາດໂລດ. ໂຫ ອີ່ພໍ່ວ່າເຮັດບໍ່ໄດ້ເດ້ ອີ່ພໍ່ວ່າ.
ຄັນລົດຕີດິນ ລົດໄຖໃຫຍ່ເຂົາລະແມ່ນເດ້.
ຄືນ ຄືນ ຢ່າເມົາ ຢ່າເມົາ. ແມ່ນ ເບິດເຂົ້າສຸກແລ້ວກໍວ່າຢາກຢຸດ. ຂອງເຮົານະ ຄັນແມ່ນວ່າຫຼາຍຄົນກໍມື້ດຽວບໍ່ຈັກເນາະ ກໍເກືອບແລ້ວ. ເອີ ແມ່ນຢູ່ ມັນໄຮ່ໃຫຍ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍມື້ໜ້ອຍໜຶ່ງຫັ້ນແຫຼະ ມື້ກັບໜ້ອຍໜຶ່ງ ມື້ຊິຮອດເຄິ່ງມື້ຊ້ຳເນາະ ຄັນແມ່ນມື້ກໍ
ມື້ໜຶ່ງກັບເຄິ່ງວ່າຊັ້ນຊະ.
ກໍຊິໄວຢູ່
ເຄິ່ງກະເລີຍເກືອບຕົວນີ້ເລີຍ.
ໄປ
ຄັນຢາກສຸກເຂົ້າກໍໄດ້ນະ ອັນແຖວຂາຍນະ ແຖວໂຕເຂົາເຈົ້າ.
ອືຮຶ.
ปะ ขึ้นพี่น้อง นี่เด้ แถวคันนา โอ้ ตัวนี้ฮวงยังตั้งเกเดอยู่ลุง ตัวนี้บ่ได้ขาด <laughs> เพิ่นตัดสับกันเลยกับคันแทนี่เนาะ อันหนึ่งทั้งเทิงฟาดทั้งลุ่มฟาดกันนี่ โอ้ แต่ว่าข้าวตัดนี่สิแห้งไวเด้พี่น้อง เพราะว่ามันบางเนาะนี่ มันแผ่ไปเลยแบบนี้ เออ แต่สิแห้งกว่าแบบเฮาป๋งผ่อนน่ะ อันนี้นะ มื้อเดียว มื้อที่สองก็มัดได้เนาะ สำหรับคนที่ฟ้าว ก็แห้งคักอยู่ เบิ่งแน่ ตูบน้อยคอยหักแล้วนี่ นี่ <laughs> ตูบใบตาลเด้อจ้าเด้อ มีเครื่องเสียงพร้อม แล้วก็มีรังนกพร้อมเด้อนี่หา แต่ว่ารังนกอันนี้กินบ่ได้เนาะ เย็นเด้อ โอ้ย เป็นตานอนเว็นขนาด อุ้ย เงินอีหยังนะป้า นี่ข้าวตัวนี้นะ ก็ยังเขียวอยู่ พอดีแล้วแบบ เราโง่มาแต่นาท่งนั่นนะ พอดีเกี่ยวเนาะ หมากมันสุกแล้ว แต่ว่าบ่ทันได้อิ่ม ฮวงใหญ่ๆ ได้ข้าว ปาด ปีหน้านี่ เฮาสิลองเปลี่ยนนำเจ้ามากินเบิ่งก่อนป้า คันมันแซ่บจั่งสิใส่ ข้าวอันนี้นะ นี่เบิ่งในฮวงข้าว ที่ข้าวกลางนี่นะ คันว่ามันหอมมันแซ่บก็อยากใส่แถวของอีแม่นี่เด้ จัก ข้าวนี่กะ คนก็พาว่าไปเลยพี่น้องเนาะ ก็เปลี่ยนแนวพันธุ์ทุกปี ปาด เบิ่งแน่ สะออนฮวงข้าวลาวบ่นี่ ผู้ ฮวงใหญ่เด้ แต่เขาเจ้าบอกว่าใส่ข้าวอันนี้นะ มันได้ข้าวเด้ เนาะ
คือเกี่ยวแล้วบ่เบาเด้ แต่ว่า
เบาบ่ปะ แต่เขาบอกว่า
ฮวงใหญ่อยู่ แต่ว่าเกี่ยวคือเบาแต่
จักแล ถ้าเบิ่งบัดมันอันนั้น ถ้าเบิ่งตอนปั้นป้าแล้วว่าเกี่ยวแล้วเบาเนาะ แต่ฮวงน่ะใหญ่ได้ แนมไปเห็นแต่ฮวงข้าว เม็ดหมากข้าวเนาะ เฮ้ย เวลาชาวนานี่เฮ็ดนาเห็นข้าวงามก็ดีใจแล้วเนาะ
เป็นข้าวงามข้าวกลางเนาะ อันนั้น ฮวงมันก็เม็ดใหญ่
บัดนี้เฮาก็สิมาหาเฮ็ด เปลี่ยนชุดเปลี่ยนซิดแล้วก็กินข้าว ตอนนี้หิวข้าวแล้ว กำลังสิเที่ยงเลยเด้นี่ค่ะเนาะ สะวอนเราขึ้นมาอันเฮ็ดกินถ่าแต่โดน แม่นสิเที่ยงแล้ว มื้อนี้แดดลมๆ เฮ็ดเวียกก็พอทนได้อยู่ ทนบ่ได้ก็ต้องทน <laughs> มันแบบว่ามันก็มีแฮงแน่ เฮาก็บ่ได้แล่นเข้าฮ่มดูปานใดเด้
มันลมแน่เนาะ
ปะ โอเคจ้าเนาะ คลิปนี้ก็คือสิได้ขออนุญาตลาเลยเด้อพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตาม และก็เป็นกำลังใจให้สวรรค์เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากเบิ่งโฆษณาให้แหน่เด้อจ้า เมือแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ